สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับเปิดเสื้อ Ep เท่าไหร่ก็ไม่รู้เอาช่างแม่งมันไป วันนี้นะผมผมมีนี่พัสดุจากไหนวะไปรษณีย์เปล่าวะ นะใช่ครับผม วันนี้นะผมที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะผมที่ผมเล่น อ่าตัวอะไรวะเอลิสันโมราเอสนะผมซึ่งวันนี้นะผมมีนี่ครับผมทีมชาติอิตาลี นะครับผมสั่งมาละ นะครับผมเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมเสื้อตัวนี้เป็นแบบผมบอกเลยว่าเป็นเสื้อที่ผมใส่เล่นประจำในเกมนะนี่ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้สั่งมาของจริงละ อันนี้เป็นงาน สาม เอ นะผม แกะเลย โอ้มีทรงมีซองให้ด้วยนะผม โอเคอิตาลีตอนนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะสั่งสีฟ้ามาอยู่น่าเป็นอิตาลียูโรปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ สวยงามนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคแล้วก็มีสีมีลวดลายประมาณนี้นะครับ แบรนด์อาดิดาสนะครับผม ไซส์ M นะครับ โอเคสวยงามนะครับผม โอ้โหตัวนี้สวยจริงนะแต่ว่าอ๋อมันจะมี ลายเลอะอยู่นิดนึงนะครับผมก็คือตรงตรงนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม งานระดับนี้พร้อมกับราคารวมส่งนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผม โคตรจะคุ้มนะครับ เป็นงาน สาม เอ ที่สวยเหมือนกันนะ ดูครับตำหนิอื่นๆไม่มีนะดูเลย มีแค่รอยเละจุดเดียวนะครับผม นี่ โอ้โหสวยงามมาก นะครับ พวกธงพวกแท็กก็ไม่ต้องไปหวังนะไม่มีแล้วนะครับ เอามีด้วยป่ะอ๋อมันเป็นอันนี้เฉยนี่ไม่ใช่แท็กนะผม งาน สาม เอ นะครับ ตัวนี้โอ้เจ้าของก็ซักมาหอมเชียว นะครับผมนี่ โอเคผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตัวเต็มนะว่าเสื้ออิตาลีตัวนี้มันสวยขนาดไหนนะผม นี่นะผมก็คือเสื้อของทีมชาติอิตาลีนะครับผมนี่ เป็นไง ดูจากข้างนอกแล้วก็สวยงามนะผมแต่ว่าข้างในก็สวยเหมือนกันนะ เป็นแบบผ้าอะไรหยักๆเลยว่ะ detail ดีนะผม กับเงินที่ผม ราคารวมส่งขนาดนี้ผมแค่ร้อยต้นๆนะผม ผมบอกเลยก็ร้อยสามสิบบาทนะครับรวมส่งด้วย ก็ถ้าไม่รวมค่าส่งก็จะประมาณร้อยหนึ่งนะครับผม โอ้สวยงามเลยนะ โอเคผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม อ่ะโอเคแล้วผมเมื่อกี้เหมือนจะจบคลิปไปแล้วนะผมแต่ว่าผม มาสังเกตนะผมว่ามีเลขแท็กตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งน่าจะไม่แท้นะ ใครที่ดูเป็นก็นี่แหละนะไม่แท้แน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่า เจ้าของมันเป็นงาน สาม เอ นะผมแต่ว่ามีแท็กมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะร้อยสามสิบบาทนะครับผม ไม่น่าแท้หรอกตอนนี้